มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเรารองลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา
โอ้ ไม่ใช่หรอกน้าสิงโตต่างหากที่ต้องเป็นคนเก็บเพราะทิ้งขยะที่ไม่ย่อยสลายเลยนะ น้าสิงโต เอไม่จริงหรอกมั้งป้าจระเข้นั่นแหละที่ต้องเป็นคนเก็บเพราะทิ้งขยะมากกว่าใครๆเลยนะป้าจระเข้โอ๊ยไม่ใช่หรอกกระต่ายน้อยนั่นแหละที่ต้องเป็นคนเก็บเพราะทิ้งขยะทุกวันเลย เหล่าสัตว์ต่างเถียงกันเธอนั่นแหละ เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละ จนกระทั่งลุงช้างไปเหยียบเปลือกกล้วยทำให้ลื่นล้มตุ้มตำเบ้าเสียงดัง ตุ้ม ลุงช้างโอ้ยเจ็บจังเลย ทั้งเจ็บทั้งอายลุงช้างรีบลุกขึ้นมาทันทีชูงวงขึ้นแล้วบอกเพื่อนสัตว์ด้วยเสียงอันดังว่าเฮ้ยไม่ต้องเถียงกันอีกแล้วฉันขออาสาช่วยเก็บขยะเหล่านี้เอง คราวนี้เพื่อนสัตว์ต่างยกไม้ยกมือเสนอตัวกันเป็นการใหญ่พี่หมีฉันขออาสาช่วยเก็บนะ พี่หมีบอกโดยไม่ลังเล ป้าจระเข้อ่ะอ่ะฉันขออาสาช่วยแยกขยะนะ ป้าจระเข้ยกไม้ยกมือบอกน้าสิงโตฉันขออาสาช่วยอีกแล้ว น้าสิงโตรีบบอกทันทีโดยไม่รีรอกระต่ายน้อย
คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแซ
หรือไม่ทำไมเราถึงต้องคัดแยกขยะ เพราะเราเห็นว่าปัญหาขยะล้นเมืองนั้นมีสาเหตุมาจากพวกเราที่ขาดความเข้าใจในการคัดแยกขยะ ซึ่งส่งผลกระทบ
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเรารองลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็เลย
สกปรกและไม่สะอาดเหมือนที่เราเห็นมาครับ พวกผมคิดว่าเราเป็นเด็กต้องตระหนักถึงการคัดแยกขยะและคำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเรา ดังนั้นพวกเราควรปลูกฝังสร้างวินัยให้ทุกคนในโรงเรียนรู้จักการคัดแยกขยะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่บ้านจนถึงโรงเรียน ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากนักเรียนและผู้ปกครองเป็นอย่างดี โรงเรียนวัดกลางคลองสี่ได้เข้าร่วมโครงการกับ โอ อาร์ และวัดจากแดง จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อนำขวดพลาสติกไปแปลงร่างเป็นผ้าห่มต้านภัยหนาว พวกเราได้รณรงค์ทั้งพูดให้ความรู้ในตอนเช้า ผ่านไลน์ห้องเรียนและเฟซบุ๊กโรงเรียน
ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็เลยเลย อย่าอย่ามัวรอ มือเราน้อยน้อยโลกของเรานั้นคอยตัวเอง ขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้กดไลค์เลย